สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านหลังจากเมื่อวานนั้นที่มีคำตัดสินจากศาลไป ว่าเกี่ยวกับคดีกบฏกปปสนั้นนะครับท่านผู้ชมสรุปคือ3รัฐมนตรีแล้วก็สสบางส่วนครับท่านรวมถึงสุเทพเทือกสุบรรณด้วยนั้นก็เดินคอตกเข้าคุกเข้าตารางกันตามๆกันนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยวันนี้นั้นได้มีทนายและกลุ่มญาติของฝ่ายที่โดนเข้าเรือนจำไปนี้นั้นทั้งณัฐพล บีพุทธิพงศ์อะไรพวกนี้นั้น ก็ได้ทำการเข้าเยี่ยมครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าการยื่นประกันตัวจากศาลอุทธรณ์นั้นจะได้ออกมาวันไหนโดยจะได้ประกันตัวหรือเปล่านั้นต้องจับตามองอีกทีแต่ว่าประกันตัวนี้ยื่นได้ทุกวันครับท่านไม่เว้นแม้กระทั่งวันเสาร์อาทิตย์นั้น ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยบางเคสนั้นอาจใช้เวลาวันถึง2วันแต่บางเคสนั้น อาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์เลยก็มีครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นั้นรู้สึกว่าจะมีคนที่เครียดอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวหลังจากที่ได้ไปนอนในเรือนจำนั้นและก็ตอนนี้เอปรินาอาจจะยิ้มไม่ออกแล้วสอดที่จะตามกันไปติดๆแล้วหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจโดยตอนนี้ผบ.ตร.ครับท่านได้ขอตัวเอปรินากับชวนหลีกภัยแล้วนะครับท่านผู้ชมระหว่างสมัยการประชุมนี้ไปดำเนินคดี2คดีลุกป่าครับท่าน ก็เดี๋ยวจะมาแถลงเรียนไขให้ฟังนะครับท่านผู้ชมส่วนที่น่าติดตามอีกอย่างหนึ่งคือวันหยุดยาว3วันนี้ถ้าไม่ได้ประกันนี้ก็ จะเป็นอย่างไรต่อนั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่ได้ยินข่าวมานั้นรู้สึกว่าจะประกันตัวได้ทุกวันแต่จะได้ประกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ โดยคุกคืนแรกกลุ่มกปปส.เครียดผบ.คุกพิเศษกรุงเทพยันปฏิบัติตามมาตรฐานเดียวกันนะครับท่านผู้ชม โดยกลุ่มคนที่เครียดเป็นพิเศษนั้นก็คือณัฐพลทีปสุวรรณแล้วก็บีพุทธิพงศ์ครับท่านซึ่งเป็นรัฐมนตรีนั้น ก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านแล้วก็อะไรวะเนี่ยอีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ งงอันนี้สนุกแจ้งเข้ามางงปารีณาแจ้งความทนายก้อยอรัชพรแล้วก็องค์กรผู้พิการแต่ไม่รู้คดีอยู่โรงพักไหนนะครับท่านผู้ชมจะชี้แจงที่ไหนต้องไปที่ไหนนั่นอีเองโอ้ยไม่ใช่ปารีณางงครับท่านเอาละเว้ยตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยมันจะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกันเลยหรือไม่อย่างไรนี่ก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านส่วนที่ทราบแน่ๆคือเผยคืนแรกในคุก8แกนนำกปปสนอนแดน2กลุ่มรัฐมนตรีเครียดสุดครับท่านโดยคุกคืนแรก8แกนนำกปปสนอนแดน2ณัฐพลทีปสุวรรณแล้วก็บีพุทธิพงษ์เครียดกังวลส่งเจ้าหน้าที่พูดคุยก่อนปรับตัวด้านทนายสสประชาธิปัตย์แล้วก็พลังประชารัฐขอเข้าเยี่ยมครับท่าน แต่การเข้าเยี่ยมนี้ก็น่าจะได้เข้าเยี่ยมผ่าน video conference นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ที่เข้าไปในเรือนจำใหม่นี้ต้องโดนกักตัว ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยเมื่อวานนั้นถือว่าพลิกล็อกพลิกคาดอย่างชั่วนาตาปีเลยก็ว่าได้ครับท่านโดยฝ่ายประชาธิปไตยนั้นเทไปตามๆกันเลยไม่นึกว่ามันจะมีอยู่จริงแต่เราต้องจับตาให้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้เป็นแค่ศาลชั้นต้นครับท่านยังเหลืออุทธรณ์ฎีกานั้นแต่อัตราโทษค่อนข้างสูงนั้นก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านแต่ไม่แน่อาจจะมีการพลิกล็อกใน ระยะหลังก็อาจที่จะเป็นได้หรือไม่อย่างไรนั้นสุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาแถลงเรียนไขอีกครั้งส่วนชวนหลีกภัยครับท่านประธานรัฐสภาชี้5 สสกปปส ที่ถูกพิพากษาจำคุกนั้น ทำหลุดสมาชิกภาพสสทันทีครับท่านแล้วก็วิษณุเครืองามศรีธนนชัยลอดช่องนั้นไม่รู้ว่าช่องที่ว่านั้นจะคือช่องไหนครับท่านแต่ไม่ใช่ช่องนัทวิวแน่ๆบอกว่าหลังจากมีคำพิพากษาแล้วนั้น3รัฐมนตรีก็หลุดจากตำแหน่งทันทีครับท่านแล้วก็มีการตัดสิทธิ์ทางการเมือง5ปีได้แก่จุมพลชุนใสหรือว่าลูกหมี ผู้ซึ่งเคยเดินตามนายสุเทพเทือกสุบรรณในปี 5253 ก่อนที่จะมาเป็นกปปสนั้นและได้ทำการถือปืนอูซี่ครับท่านโดยภาพนั้นก็มีออกมาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวสำหรับอะไรแล้ววะลูกหมีลูกอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยโดนไปถึง9ปี12เดือนครับท่านสรุปสิริรวมแล้วโอ้โห จุกเจ็บเหลือเกินกันเลยทีเดียว11ปีครับท่านโดยตัดสิทธิ์ทางการเมือง5ปีได้แก่จุมพลชุลไสยสสประชาธิปัตย์อิสระสมชัยณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีศึกษาซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แล้วแซมดินแล้วก็ตยาทีปสุวรรณนะครับท่านผู้ชมโดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง5ปีนั้นก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ส่วนนายถาวรเสนเนียมครับท่านรู้สึกว่าจะไม่ได้โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่ว่าได้ขอตกนะครับท่านผู้ชมเข้าไปอยู่ในเรือนจำนั้นก็สรุปคือหลุดสมาชิกภาพการเป็นสสหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอันนี้ต้องสกินอีกทีโดยวันนี้นั้นเตรียมตัวมาค่อนข้างน้อยครับท่านโดยเมื่อวานนั้นน้อยยิ่งกว่านี้อีกเพราะว่าเมื่อวานนั้นหลังจากที่โอ้ยรอไว้เมื่อไหร่คำพิพากษาจะออกมานั้นสรุปก็คือว่าเมื่อวานนี้ผมโน้ตไว้แค่ตรงนี้เองครับท่านข่าวที่ทำบอกไปเมื่อวานนี้ก็เป็นการโค้ดหัวหน้าย่อๆนะครับท่านผู้ชมสรุปคือต้องรีบถ่ายอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวหลังจากลงคลิปแรกไปแล้วนั้น ก็สรุปคือวันนี้ได้ขึ้นกระดาษแผ่นใหม่ครับท่านโดย3รัฐมนตรีหลุดเก้าอี้ทันทีใครจะนึกนะครับท่านผู้ชมว่าวันนี้นั้นจะมีอยู่จริงโดยตอนนี้อาจจะมีปัญหาคาราคาซังแล้วครับท่าน เฮ้ยฮัลโหล ตู้เหรอนี่เมือกอ่ะทำไมมีอะไรเฮ้ยวันนั้นเราไปเดินอยู่ด้วยกันเฮ้ยไม่ใช่เราคุยไลน์หากันเนี่ยทำไม ปล่อยให้ฉันมาติดได้อย่างนี้อ๋อขอโทษครับขอโทษโอ้ยตายแล้วครับท่านโทรผิดนะครับท่านผู้ชม โดยพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนั้นก็อาจที่จะเรียกว่าเตะอะไรเข้าปากอะไรสักอย่างหรือไม่แน่ใจเพราะว่าพลเอกประวิตรได้ออกมาบอกว่าการปรับครม.ครั้งนี้นั้น ไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มกปปสนะครับท่านผู้ชมปปสกปปสไม่เกี่ยวโดย3รัฐมนตรีหลังจากหลุดเก้าอี้ทันทีแล้วพลเอกประวิตรครับท่านเจ้าของท่าเดินเต้นนกเอี้ยงนั้นที่ผมชื่นชอบอย่างชั่วนาตาปีชี้ปรับครม. 2รัฐมนตรีเป็นของพลังประชารัฐไม่มีโควต้าของกปปส เพราะกปปสไม่มีแล้วนะตอนนี้มีแต่พลังประชารัฐครับท่านเอาละเว้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเรียกว่าเสร็จหน้านาฆ่าโคถึกเสร็จสร้างตึกหรือนั่งร้านหรือว่าอะไรนั้นก็ต้องติดตามอีกทีหรือว่าจะใช้ว่าเสร็จหน้านาฆ่าโคถึกเสร็จสร้างตึกหรือขุนพลก็ได้ครับท่าน โดยสถานการณ์หลังจากนี้นะครับท่านผู้ชมสิ่งที่จะ อาจจะกระทบกับกลุ่มคณะราษฎรหรือว่าชาวม็อบต่างๆนั้นก็คือรอบนี้นั้นอาจที่จะใช้ตัวนี้เป็นบรรทัดฐานใหม่ครับท่านแล้วถ้าเกิดสมมุติจับสสบางคนนะครับท่านผู้ชมซึ่งอยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยนั้นแค่พิพากษาแล้วก็ได้ไปเข้าเรือนจำคืนแรกก็สรุปคือจะพ้นสมาชิกภาพการเป็นสสหรือไม่อย่างไรนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่แน่ใจว่ามันจะออกมาประมาณนี้ ก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยคืนแรกในคุก8แกนนำกปปสนอนแดน2รัฐมนตรีเครียดสุดแล้วก็โดนกักตัว14วันแดน2ณัฐพลพุทธิพงษ์เครียดกังวลจึงส่งเจ้าหน้าที่เรือนจำเข้าไปพูดคุยค่อยให้ปรับตัวส่วนด้านทนายสสประชาธิปัตย์และก็ พลังประชารัฐขอเข้าเยี่ยมระหว่างนี้รอประกันตัวนะครับท่านผู้ชม โดยศาลชั้นต้นนั้นไม่อนุญาตให้ประกันตัวก็เลยต้องส่งไปถึงศาล อุทธรณ์ครับท่านเพราะว่าอัตราโทษนั้นค่อนข้างสูง ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้น ยิ้มแย้มแจ่มใสกันไปตามๆกันเลยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนั้นปกติผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่บ้านจนตัวขาวตัวผ่องแล้วเมื่อวานนั้นก็ได้ออกจากบ้านนะครับท่านผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำอย่างอิ่มหมีพีมันโดยความสุขใจไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับท่านแล้วก็ได้มีการเปิดเผยวินาทีการเดินเข้าเรือนจำนั้น ก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่น่าใจหายพอสมควรนะครับท่านใครจะไปคิดระหว่าง รัฐมนตรีสส นายสุเทพเทือกสุบรรณใหญ่เหลือเกินปี57เดินไปนู่นไปนี่มั่วไปหมดปิดสถานที่นู้นสถานที่นี่พุทธอิสระเจ้าของกลวยศักดิ์สิทธิ์ครับท่านเจ้าหน้าที่จะมาเลื่อนกลวยนั้นกลวยนะครับท่านไม่ใช่คอควายก็โดนกระทำต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็โดนจับเข้าเรือนจำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านแต่เราต้องติดตามกันอย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เกมยังไม่จบแค่เพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งนับศพทหารอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวก็ได้มีปรากฏการณ์มากอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสำหรับการปรับครม.นั้นโดยพลเอกประวิตรก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าไม่มีโควต้าสำหรับกปปส.อีกต่อไปครับท่านส่วนวันนี้นี่เลยข่าวสดออนไลน์แจ้งเข้ามาข่าวนี้นั้นอาจจะทำให้ท่านนั้นสะเทือนใจเล็กน้อยถึงปานกลางโดยลุ้นธรรมนัสนฤมลพินโยสินวัฒน์แล้วก็สันติพ้องพักครับท่านจ่อเสียบรัฐมนตรี3แกนนำกปปส.
ที่ต้องโทษจำคุกแล้วก็หลุดจากการเป็นรัฐมนตรีไปโดยธรรมนัสนฤมลสันติจ่อเสียบรัฐมนตรีแทน3แกนนำกปปส.ต้องโทษจำคุกขณะที่หลานประพัฒน์ญาติเอชนสวัสดิ์เตรียมเลื่อนเป็นสสพลังประชารัฐแทนณัฐพลแล้วก็พุทธิพงศ์นะครับท่านเพราะว่าณัฐพลและพุทธิพงศ์นี้เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์โดนออกไป หมดสมาชิกภาพการเป็นสสแล้วนั้นก็จะมีการดันปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่ต่ำกว่าขึ้นมาครับท่านก็สรุปคือญาติของเอชนสวัสดิ์แล้วก็หลานประพัฒน์ไม่ทราบว่าประพัฒน์จงสงวนหรือเปล่าไม่แน่ใจนั้นก็อาจที่จะได้ขึ้นมาแทนนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามอีกทีโดยประโยคเด็ดเลยโดยคาดว่านางสาวนฤมลนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยแรงงานจะขยับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาครับท่านเอาละเว้ยมันจะโดนกลุ่มนักเรียนเลวไล่ให้ไปต่อแถวอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจ โดยจะขยับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาอันนี้คาดว่านะครับท่านหลังจากที่ผ่านมามีความพยายามที่จะขยับไปทำหน้าที่ดังกล่าวแทนนายณัฐพลขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามันคือแป้งมันคือวัตถุดิบผู้ซึ่งทำให้ผมนั้นโดนแม่ผมด่าอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวปมแป้งมันครับท่านแม่จะเอาไปทำราดหน้าแต่ผมเอามาทำพ็อปนะครับท่านผู้ชมสรุปอันนี้คือแป้งมันเอามาโชว์ทำพ็อปแล้วก็ลืมเอาลงไปแม่มึงเอ้ยโดนด่าครับท่านหลังจากที่แม่ผมหาแป้งมันไม่เจอแล้วนั้น ก็สรุปคือหลังจากที่ได้ลงไปมอบตัวกับแม่ผมนั้นก็โดนด่าอย่างอ่วมอากันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยธรรมนัสพรหมเผ่า ด็อกเตอร์จาก California University จากหมู่เกาะวานูอาตูสาขานะคุณผู้ชมส่งเข้าประกวดนั้นโดยข้างล่างเป็นที่ทำฟันนั้นสำหรับมหาลัยอะไรนั้นจะขยับมาเป็นรัฐมนตรีดีแทนนายพุทธิพงศ์ส่วนอีกตำแหน่งคาดว่าจะเป็นนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังจะเข้ามาแทนครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นสอที่มีออกมา 2-3 ความหมายครับท่าน1ได้ประกันตัว อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องกล่าวหาทุกคนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็2ไม่ได้สิทธิ์ประกันตัวอาจจะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยหลังจากที่ก่อนที่จะมีการตัดสินคดีนี้นั้นณัฐพลทีพสุวรรณครับท่านผู้ที่โดนไล่ไปต่อแถวนั้นก็ได้ออกมาหักกับพลเอกประวิตรหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านปมที่จะส่งภรรยาตัวเองนั้นคือนางทยาทิพย์สุวรรณลงสมัครเป็นแคนดิเดตชิงผู้ว่ากทม ควบคู่กับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานั้น ก็รู้สึกว่าจะโดนป่าพยศไปแล้วครับท่านเพราะว่าทยาทิพย์สุวรรณก็ได้โดนตัดสิทธิ์การเลือกตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม5ปีส่วนโทษนั้นรู้สึกว่าจำคุกปีกว่าแต่ลงอาญาปรับ 13,333 บาทนะครับท่านส่วนณัฐพลทิพย์สุวรรณรัฐมนตรีศึกษาก็ได้โพสต์ทิ้งท้ายอันสุดท้ายเมื่อวานบอกว่าฝากสารต่อนะครับท่านผู้ชมสรุปคือกลุ่มนักเรียนเลวแห่เฮกันไปตามๆกันเลยครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะดีใจหนักอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นเราต้องจับตามองนะครับท่านแต่ย้ำว่าอันนี้เป็นแค่ศาลชั้นต้นนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ศาลชั้น ฎีกาแต่อย่างใดอันนี้ยังเหลืออุทธรณ์ฎีกาอีกส่วนชวนหลีกภัยชี้5 สสศาลสั่งจำคุกหลุดสมาชิกส่วนปารีณาไร้เอกสิทธิ์คุ้มครองครับท่านเอาละเว้ยวันนี้นี่เลย25 กุมภาพันธ์ 10 นาฬิกาแจ้งเข้ามาชวนหลีกภัยชี้5 สสถูกศาลสั่งจำคุกหลุดสมาชิกภาพรอกกต.ดำเนินการเผยตำรวจเรียกปารีณาสอบคดีรุกป่าได้เหตุหลังเปิดสมัยประชุมไร้เอกสิทธิ์คุ้มครองครับท่านก็น่าจะ หมดสมัยการประชุมรอบนี้หรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยผบ.ตร.ได้ทำเรื่องขอตัวเอปารีณาผู้ top form อย่างชั่วนาตาปีแล้วนั้น ให้ชวนหลีกภัยพิจารณาส่งตัวนะครับท่านผู้ชมไปดำเนินคดี2คดีรุกป่าครับท่านก็อาจจะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมที่เอปารีณานั้นอาจจะติดสอยห้อยตามไป แล้วถ้าเอปารีณาเข้าไปอยู่ในนั้นผมคงจะ เหงานะครับท่านผู้ชมเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่าน ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโดยตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างมากมายก่ายกองเหนือคำ ที่จะพูดได้เลยครับท่านเรียกว่าเหนือความคาดหมายอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่สรุปว่าไม่ได้เจอเพนกวินเพราะว่าเพนกวินทนายอานนท์อะไรพวกนี้นั้น ได้ผ่านระยะการกักตัว14วันแล้วครับท่านคือว่าถ้าเกิดจะไม่ได้รับการประกันตัวนั้นก็จะต้อง โดนกักตัวอยู่ในเรือนจำ40วันก็14วันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะต้องมีการเยี่ยมญาติอะไรพวกนี้นั้นก็จะได้ผ่าน video conference อย่างเดียวก็เป็นสิ่งที่ป่าชายทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าจะมีออกมาเสียงแตก2แขนงครับท่านบ้างก็ว่าโทษน้อยไปเฮ้ยทำไมมันต้องเยอะกว่านี้สิวะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอุ้ยอะไรกันวะเนี่ยทำไมโทษมากไป นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากทั้งฝ่ายกองเชียร์แล้วก็กองซ้ำก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยธรรมนัสสอโยกจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรมาขึ้นเป็นรัฐมนตรีศึกษานี่ก็อีกหนึ่งข่าวนะครับท่านแทนณัฐพลทีปสุวรรณเอาละเว้ยลุ้นธรรมนัสนฤมลสันติจ่อเสียบโดยธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมสอโยกจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรตอนนี้อาจจะเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับท่านย้ำช้าๆชัดๆท่านไม่ได้อุบาทอย่างแน่แท้และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรัฐมนตรีดีนะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะไปจบลงที่ไหนส่วนมาเข้าเรื่องของเอปารีณาก่อนครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนั้นผมรู้สึกว่าปลื้มปิ่มอย่างชั่วนาตาปีไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร โดยไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองชวนหลีกภัยชี้ปมขอตัวปารีณาสอบปิดสมัยประชุมนำตัวไปได้ทันทีครับท่านโดยที่รัฐสภาในกรณีบุกรุกป่าอะไรนี้ผบ.ตร.ได้ทำหนังสือมายังประธานสภานะครับท่านผู้ชม โดยแต่หลังจากนี้เมื่อปิดสมัยประชุมสสก็จะไม่มีเอกสิทธิ์ครับท่านตำรวจสามารถเรียกไปสอบสวนได้โดยไม่ต้องขออนุญาตสภาก็น่าจะเดือนมีนาคมนี้ครับท่านที่เอปรินานั้นอาจที่จะต้องเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรืออาจจะดีใจอย่างรุนแรงนั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่เอปรินานั้นเธอเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างที่เธอบอกออกมาหรือเปล่านั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะอะไรวะเนี่ยเลื่อนผ่านมาเจอยกทีมเยี่ยม8แกนนำกปปสนอนคุกคืนแรกทุกคน ยังไม่ตายไม่ใช่ยังกำลังใจดีครับท่านโดยรอบนี้โดนคุกไปอย่างตามๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนคนที่โดนหนักสุดนั้นคือลูกหมีสสชุมพรโดนหนักสุดคดีกปปส โดยจำคุก9ปี24เดือนครับท่านสรุปคือเป็น11ปีเยอะที่สุดนะครับท่านผู้ชม โดยคดีนี้นั้น เมื่อปี52ครับท่านได้รับฉายาใหม่จากลูกหมีธรรมดานั้นเป็นลูกหมีอูซี่เพราะว่าได้มีการถือปืนอูซี่ควบคู่กับการเดินประกบนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยมีภาพบนโซเชียลแต่ผมอยากจะโชว์ให้ท่านทั้งหลายดูนะครับท่านในภาพที่ถือปืนนั้นแต่ว่าเดี๋ยว YouTube จะหาว่าผมทำผิดกฎชุมชนอีกนั้นก็สรุปคืออย่าดีกว่าครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปส่วนอีเอยังหาที่ยืนยังไม่เจอครับท่านตอนนี้ยังงงอยู่ปรินางงอย่างเหลือเกินงงปรินาแจ้งความทนายก้อยอรัชพรแล้วก็องค์กร คนพิการแต่ไม่รู้คดีอยู่โรงพักไหนอันนี้ก็ไม่ได้ fake news อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดครับท่านเราไปแจ้งความที่ไหนนั้นเสือกจำไม่ได้ว่าต้องจะชี้แจงที่จะต้องไปที่ไหนนั้นโอ้ยหอกหักสากกระเบือใช่ไหมวะอ๋อไม่มีโดยทนายนันทชัยนะครับท่านผู้ชมก็ได้ยังท้าเอปรินาครับท่านดำเนินการฟ้องแพ่งเรียกเงิน1 ล้านบาทตามที่เคยพูดไว้ ด้านนายชูศักดิ์ก็เรียกร้องสมาคมผู้พิการ อะไรเนี่ยออกมาเรียกร้องผู้สนุกปากหรือเปรียบเทียบขอให้เลิกหยุดการกระทำเหล่านี้สำหรับเอปรินานะครับท่านเพราะผู้พิการหรือออทิซึมก็เป็นมนุษย์เหมือนกันและผู้พิการก็ไม่ได้สร้างความเสียหายสังคมจึงไม่ควรถูกเลือกปฏิบัติหรือแบ่งแยกโดยเฉพาะผู้ที่เป็นถึงสสต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนไม่ใช่ไม่พอใจก็จะดำเนินคดีนะครับท่านผู้ชมผู้อื่นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านว่าเอปรินานั้นจะหลุดหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนั้นศิระสอที่จะ หลุดแหล่ไม่หลุดแหล่นั้นยังไม่แน่ใจแต่เอปรินานี้โอ้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมจะไปพูดมากนั้นก็จะไม่ดีครับท่านโดยวันนี้นั้นป่าช้างหลายรู้สึกว่าหลังจากที่ปลดล็อกวันแรกนั้นก็ไปฉลองกันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ในปมที่กลุ่มกปปสนี้โดนตัดสินไปนะครับท่านจากคดีกบฏนั้นตกลงสรุปคือไม่กบฏครับท่านโดยตัดสินกบฏว่าไม่กบฏนะครับท่านผู้ชมก็อย่าไปเรียกเขาว่ากบฏอีกนะครับท่านผู้ชมมันไม่ดีโดยอันนี้เดลินิวส่งเข้ามาเมื่อชุกุยามนี้เลยครับท่าน8กปปสเครียด ไม่คิดจะติดคุกไม่ได้เตรียมใจนอนพื้นผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพเผย8กปปสมีโรคประจำตัวแถมเครียดเพราะไม่คิดว่าโทษถึงติดคุกยันเรือนจำปฏิบัติมาตรฐานเดียวกันไม่มีใครรับอภิสิทธิ์นะครับท่านแต่ไม่ใช่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะอันนั้นเขาไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมแต่ก็มีเกี่ยวในการไปเป่านกหวีดแค่นั้นชวนหลีกภัยฟังอยู่ก็อย่ายิ้มไปเป่ากับเขาด้วยนี่ว่าวันนั้น โดยได้คุยกับทนายผ่าน video conference ยังไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมครับท่านต้องรอให้พ้น 14 วันนี้ไปก่อน หรือว่าถ้าเกิดได้ประกันตัวเร็วกว่านี้นั้น ก็ต้องขอแสดงความยินดีมาณที่นี้ด้วยนะเว้ยเฮ้ยโดยพี่บีสวัสดีครับพี่ โดยก็คิดถึงพี่เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับพี่หลังจากนี้นั้นจะไม่มีรัฐมนตรีดีที่ชื่อพุทธิพงศ์อีกแล้วฮะโดยทางผบ.เรือนจำนะครับท่านผู้ชมก็ได้ ทำการแจกผ้าห่ม3ผืนโดยตอนเข้าไปในเรือนจำนี้ก็จะไม่มีที่นุ่งที่นอนอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับทันนโยบายใหม่นั้นโดยในคืนแรกๆจะนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วเพราะเรือนจำเปิดไฟส่องสว่างทั้งคืนเรียกว่าไม่ได้เห็นดวงเห็นดาวกันเลยทีเดียวปิดไฟเปิดไฟส่องสว่างทั้งคืนไม่คุ้นชินและต้องปรับตัวนอนกับพื้นแข็งๆได้รับแจกเพียงผ้า3ผืนตามระบบของเรือนจำนะครับท่านผู้ชมผ้า3ผืนที่ว่านี้ก็คือผ้าเหมือนกับผ้าห่ม3ผืนครับท่านจะเอาไปทำอะไรนั่นก็สุดแท้แต่ท่านเลยจะเอาไปหนุนนอนหัว3อันเลยก็ได้หรือว่าจะมาปูนอน1อันห่ม1อันหมอน1อันนั้น ก็ทำได้ครับท่านไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่มีการทำที่นอนได้นั้นก็ต้องติดตามอีกทีโดยทางเรือนจำได้ออกมาบอกว่าขอให้มั่นใจว่าเรือนจำปฏิบัติกับผู้ต้องขังทุกคนเท่าเทียมกันไม่มีใครได้รับอภิสิทธิ์เจ็บป่วยก็มีแพทย์รักษาเหมือนกันนอนบนพื้นมีผ้าห่ม3ผืนเท่ากันจัดหาอาหารให้ทุกคนเหมือนกันแต่บางคนอาจมีอาหารที่ญาติสั่งซื้อจากร้านสวัสดิการเรือนจำให้เรารับผิดชอบผู้ต้องขังหลายแสนคนทุกคนรู้เห็นว่าเรือนจำ ปฏิบัติอย่างไรก็ต้องทำแบบเดียวกันนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเป็นสิ่งที่อาจจะเหนือความคาดหมายสำหรับกลุ่มกปปส.แล้วก็3รัฐมนตรีอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยไม่คิดว่าจะ มีวันนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนอาจารย์หญิงอรุณีกาศโยไทยนั้นก็อะไรสโยไทยสักอย่างนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าโอ้อะไรสักอย่างเลยวะจำไม่ได้แต่ว่าเป็นเพลงนะครับท่านผู้ชม โดยทำดีไม่ขึ้นเลยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านก็ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้น จงสุขีสุขีอยู่ดีมีสุขนะครับท่านผู้ชมลุ้นว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่นั้นแต่ที่แน่ๆโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองกันอาเลยนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นก่อนครับท่านโดยตอนนี้เป็นเวลา 15 นาฬิกาพอดีนะครับท่านผู้ชม ในวัดโทรศัพท์กูอ่อนนี้ครับท่านโดยเดี๋ยวหากมีสถานการณ์เร่งด่วนเดี๋ยวจะมาจัดแจงแถลงไขอีกรอบนะครับท่านรีบเอาคลิปนี้ลงไปก่อนจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน